หนูหิวจังเลย มื้อเที่ยงของหนูอยู่ที่ไหนอะแล้วเขาทำอาหารให้หนูหน่อย มีข่าวอะไรบ้างเนี่ย โอ้ปริศนาอักษรไขว้โอ้ใครร้องไห้กันหนักมาก นั่นมันหลานสาวของย่าฟีบี้ คุณย่าจะวิ่งไปแล้ว โอ้พิซซ่าแสนอร่อย ยำ โอ้ยใครร้องไห้กันเนี่ย เข้าใจแล้ว นั่นคือฟีบี้น้องสาวของฉัน พี่กำลังวิ่งไปแล้ว ฉันทำพิซซ่าได้วิเศษจริงๆเลย
Nice.
อร่อยเกินบรรยาย โอ้ไม่นะ เสียงร้องไห้หนักมากจนปวดหัว ฉันต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่นี่จะล้านแล้วหนูหิวมากๆ มาเริ่มทำ challenge ทำอาหารกันเถอะ เรามีตอนใหม่ไปดูกันเลย คุณย่าพี่จิวแล้วก็เชฟ หนูแล้วหนูอยากกินอะไรทำพาสต้าหน่อยนะคะ
Okay.
ทุกคนพร้อมไหม งั้นก็มาเริ่มกันเลย เริ่มจากตรงไหนเดียวอ๋อโอ้ใช่แล้ว
Oh.
มาต้มเส้นพาสต้ากันเถอะ โอ้ย ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ แต่ว่าเส้นยาวมากจนจะลงหม้อไม่ได้อะต้องหักมันให้สั้นๆ เท่านี้ก็พอดีกับหม้อเลย โอ้โหหลานรัก ดูนะแล้วก็เรียนรู้จากย่าใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปในน้ำเดือด แล้วมันก็จะยุบลงไปเอง เท่านี้ไม่ต้องหักมันเลยสักนิด และเส้นของย่าก็สุกแล้ว และเธอก็รู้วิธีต้มสปาเกตตี้ พอตักใส่จานแล้วเท่านี้ก็เรียบร้อย คุณย่าสอนอะไรเด็กคะเนี่ย อย่างแรกเลยนะ สปาเกตตี้ที่ซื้อมามันไม่ได้เรื่อง ร้านอาหารที่ดีที่สุดในโลกต้องทำเส้นพาสต้าเอง และฉันคือมืออาชีพเราจะทำแบบนั้น ก่อนอื่นต้องการแป้ง เทแป้งลงไปบนโต๊ะ เรียบร้อยก็ปั้นให้เป็นเนิน จากนั้นก็ทำหลุม และตอนนี้ฉันต้องการ โอ้คุณย่านั่นอะไรนะ ใช่แล้วไข่ไง ทีนี้ก็ตอกไข่ใส่แป้ง และนวดผสมให้เข้ากัน มันจะกลายเป็นแป้งที่สมบูรณ์แบบแต่ยังไม่หมดนะ ฉันปล่อยแป้งไว้แบบนี้ไม่ได้ จะย้อมให้เป็นสีดำโดยใช้หมึกปลาหมึก 100% เป็นสีจากธรรมชาติและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เยี่ยมมาก แป้งพาสต้าสีดำพร้อมแล้ว ตอนนี้เรามาตัดเส้นกันเถอะ ด้วยเครื่องมือพิเศษของฉันในการตัดเส้น โวล่าออกเป็นเส้นได้ง่ายๆ มันสบายมากแล้วก็อร่อยมากด้วย ตอนนี้เหลือแค่ต้องต้มเส้นพาสต้าในน้ำเดือด คนไปด้วยนะจะได้ไม่ติดกัน สวยงาม ทีนี้ก็ตักเส้นพาสต้าใส่จานได้ โอ้ กุ้งน่ารักจังเลย น่าเสียดายต้องเอาไปทำอาหารแล้ว เอาล่ะ เอามาทอดในกระทะกัน ด้านละ1 นาทีก็พอจะได้ไม่แข็งเกินไป เยี่ยมมาก ทีนี้ก็เอากุ้งมาวางที่พาสต้า เหลือแค่ตกแต่งด้วยมะเขือเทศเชอรี่แล้วก็โหระพา เท่านี้ก็เสิร์ฟได้ ส่วนย่าจะบีบซอสมะเขือเทศใส่สปาเกตตี้ด้วย ฟีบี้ตัวน้อยของย่าชอบซอสมะเขือเทศมาก เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว โอ้ มันคืออะไรเนี่ย ออกมาสิ ออกแล้ว แต่ว่ามันดูแย่มาก คุณย่ามันควรจะเป็นแบบนี้จริงๆหรอคะ โอ้หลานย่าเก่งมาก แน่นอนไม่ใช่แบบนี้ แม้แต่แมวยังรู้เลย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย ฉันทำพาสต้าหวานๆให้น้องฟีบี้ ฉันแค่ต้องการเยลลี่ ฉีกเยลลี่ออกเป็นเส้นๆอร่อยจังเลยอะฟีบี้ต้องชอบมันแน่ๆจัดใส่จาน สวยงาม ตอนนี้เราก็มาดูเยลลี่อย่างอื่นกัน หกเกือบหมดเลยแต่ก็ไม่เป็นไร เอามาตกแต่งในจานด้วย แล้วก็เข้าปากด้วย แบบนี้ แล้วก็ตกแต่งด้วยลูกกวาดอีกเยอะๆ และราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตให้ทั่ว เพื่อให้มีรสชาติที่หวานและก็อร่อยยิ่งขึ้น และอย่าลืมด้วยนะ sprinkle หลากสี มันเพิ่มความสดใสให้กับจานของฉันได้ มันออกมาเจ๋งไปเลย กินให้อร่อยนะน้องสาว เริ่มจากจานไหนดีก่อนนะ งั้นเป็นจานนี้อ๋อฮะมันคือเยลลี่อะเจ๋งอะอยากรู้จังว่าเส้นจะเป็นเยลลี่เหมือนกันไหม มาลองกัน
Hmm.
ว้าว พี่สาวทำทุกอย่างมาจากเยลลี่หนูชอบนะ ไปต่อกันเลย เดี๋ยวก่อนนะนี่คืออะไรกุ้งเหรอฝันร้ายชัดๆ หนูไม่ชอบกุ้งอะออกไปดีกว่าโอ้แล้วเส้นทำไมถึงเป็นสีดำ หวังว่าจะอร่อยนะ เส้นแปลกมากๆเลย เชฟ หนูไม่ชอบมันสักนิดอะหนูคาดหวังมากกว่านี้นะ
Huh?
และทีนี้มาลองอาหารของคุณย่ากัน มันดูเจ๋งดีที่มีซอสมะเขือเทศ กลิ่นหอมด้วย และรสชาติก็โอ้อร่อยมากๆ นี่แหละที่หนูต้องการยอมคุณย่าชนะแน่นอน โอ้จริงเหรอย่าดีใจจังเลย ขอบใจจากร้านละทุกคนพร้อมไหมว่าครั้งนี้หนูต้องการอะไร ใช่ไหมงั้นมาดูกันเลย มันคือเค้ก มันต้องใหญ่ อร่อย และก็สวยมากๆ เริ่มเลยค่ะอ่ะฮะ ฉันรู้แล้วจะทำยังไง มาเริ่มจากครีมกัน ก่อนอื่นต้องประกอบเค้กด้วยถุงขนมที่มีครีม บีบลงไปบนเค้กนิดหน่อย ย่าก็จะเริ่มจากครีมเหมือนกัน บีบออกมาเยอะๆ จากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ และต่อไปก็ทำอีกหลายๆชั้นแบบเดียวกัน ยิ่งเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งอร่อยเท่านั้น และด้านข้างของเค้กก็ต้องเคลือบครีมให้ทั่วด้วย อร่อยจังเลยนะ ทีนี้ก็มาสร้างรูปหัวใจกัน ตัดเค้กออกเป็นรูปหัวใจแบบนี้ แบบนี้มันออกมาสวยงามมาก และทีนี้ย่าต้องการคิทแคท เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ที่ไหนอีก อ้อจิว ย่าต้องการทั้งหมดเลยสำหรับเค้กของย่า ดูนี่สิว่ามันน่ากินแค่ไหน ติดคิทแคทไว้ให้รอบเค้ก และมันออกมาสวยงามสุดๆ ต่อไป ทีนี้ย่าต้องการมอลทีเซอร์สไว้ที่ด้านบน อ้าม โอ้ แล้วมันหายไปไหนล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แปลกจัง ช่างเถอะ เอามาอีกชิ้นก็ได้ และวางไว้ให้รอบ สวยงามมาก จากนั้นก็มาวางสกิทเทิลส์ให้ทั่วเค้ก คุณย่าคะขอลองได้ไหม แน่นอนรับนะ อร่อยจัง กลับมาทำเค้กต่อดีกว่า จัดวางให้เป็นสีรุ้ง เรียบร้อย อย่าคิดว่านี่เป็นครั้งแรกที่อยากทำอะไรแบบนี้สวยงามมาก บราโวค่ะคุณย่า ส่วนฉันก็ทำเค้กแบบนี้ตั้งแต่อายุ5 ขวบแล้ว เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าผลงานที่แท้จริงเป็นยังไง ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนสีชั้นเค้กให้เป็นสีรุ้ง และจากนั้นก็มาทาครีม ทั้ง7สี ทีนี้ฉันต้องตัดเค้กเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวค่ะ อาจารย์ของฉันเป็นคนมอบมีดเล่มนี้ให้เอง มันเหมาะมากในการตัดต้นไม้และก็ตัดเค้ก ตัดวงกลมออกด้วย เอามาประกอบร่างกัน และต่อไปก็มาทาครีมสีรุ้งที่เค้กกันเลย โอ้ใช่สวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็ทาครีมอีก จากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบเนียน ใช่แล้วเค้กของฉันเป็นสีรุ้งไม่ใช่แค่ข้างใน แต่เป็นข้างนอกด้วย คุณย่าดูนั่นสิ เชฟตาหวานจังเลย ตาสองดวงนี้ต้องแปะที่เค้กนะ แล้วก็มีรอยยิ้ม และแก้มชมพูชมพู และเพิ่มเม็ดน้อยๆ เป็นเค้กที่ไร้ที่ติ พร้อมแล้ว โอ้เจ๋งอะแล้วฉันจะทำยังไงดี โอ้จริงด้วย ฉันทำเค้กบาร์บี้ น้องสาวของฉันชอบตุ๊กตาบาร์บี้มากๆ เสียบบาร์บี้ลงไปที่เค้ก แล้วก็เพิ่มแม่พิมพ์ใสๆลงไป เจ๋งไปเลย และจากนั้นต้องใส่อะไรสักอย่างที่อร่อย ฉันรู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรนะ เอาช็อกโกแลตชิพสีฟ้ามาละลาย พร้อมแล้ว นี่มันอร่อยมากๆ และจากนั้นก็เทลงไปในแม่พิมพ์ แล้วก็โรยด้วยกากเพชรที่กินได้สุดแวววาว มันเก๋มากๆ แบบนี้ฉันพร้อมแล้ว จิลนั่นมันอะไรกันเนี่ยทั้งหมดเพื่ออะไร รอสักครู่ค่ะดูนี่นะ อะไรกันเนี่ย สวยงามมากเค้กเต็มไปด้วยประกายแวววาว เก่งมากจ้ะจิลเยี่ยมไปเลย เราพร้อมแล้ว โอ้ใช่แล้วนี่คือฝันที่ดีที่สุดเลยใช่ไหม หนูมีเค้กที่น่าทึ่งตั้ง3ก้อนอยู่ข้างหน้า มาลองจากบาร์บี้กันเลย หั่นแล้วก็มาชิมกัน สุดยอดนี่มันเจ๋งไปเลยอะข้างในมีเค้กตั้งหลายชั้นแล้วก็มีกากเพชรแวววาว สุดยอดเจ๋งอะแต่หนูชอบกากเพชรบนปากมากกว่าดูนี่นะเห็นไหมเจ๋งมากเลย และเค้กบาร์บี้ก็สุดยอด ไปกันต่อ ในเค้กก้อนนี้หนูอยากลองมอลทีเซอร์ลูกกวาดสุดโปรดของหนู อร่อยจังเลยอะ หนูชอบมากๆและทีนี้ก็มาลองคิดแคทกัน เออใช่อร่อยจังเลย และต่อไปก็มาหั่นเค้กแล้วก็ลอง โอ้ดูน่ากินมาก เออใช่คุณย่านี่มันอร่อยเกินบรรยายเก่งมากค่ะ เอาล่ะได้เวลาของเค้กชิ้นสุดท้าย เป็นเค้กสายรุ้งที่สวยงามว้าวไม่อยากจะเชื่อข้างในก็เป็นสีรุ้งเหมือนกัน รสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย หนูชอบมากๆยำยำยำ เชฟเก่งที่สุดเลยเป็นผู้ชนะ นี่มัน100 เต็ม 100ใช่ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ หนูคิดอาหารจานใหม่ได้แล้วล่ะ นี่ค่ะทำโกโก้ให้หนูหน่อยนะคะ
Okay.
หนูตั้งตารออยู่ มันคืออะไรอ่ะอ๋อโกโก้ได้เลย เอาล่ะย่าต้องการนม เปิดฝา และจากนั้นก็เทใส่หม้อ คุณย่าฉันก็ต้องการนมเหมือนกันเทใส่หม้อ ให้เต็มเลย จากนั้นย่าต้องตักโกโก้ใส่ ย่าคิดว่าพอแล้วล่ะ ผสมให้เข้ากันและจากนั้นก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วย ใช่แล้วมันจะเพิ่มรสชาติช็อกโกแลตที่เข้มข้นแสนอร่อยลงไปได้ด้วย หักชิ้นเล็กๆลงไป และก็รอให้มันละลาย เท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมแล้ว ตักโกโก้ใส่แก้วที่ฟีบี้ให้ย่ามา โกโก้ของย่าพร้อมแล้ว ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่น่าเบื่อเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิตโกโก้ของฉันก็พร้อมแล้ว ตักใส่แก้วและตอนนี้ฉันต้องการตกแต่ง ก่อนอื่นนะฉันต้องการครีม เทใส่ชาม และจากนั้นก็ตีจนตั้งยอดหนา
Uh-huh.
ใช่แล้วล่ะ พอดีมาก ทีนี้ก็ใส่ผงโกโก้นิดหน่อย และผสมให้เข้ากันกับครีม นี่มันสมบูรณ์แบบ และจากนั้น
Hmm.
ก็เอาช้อนมาและตักใส่แก้ว มันต้องอร่อยมากๆ ฉันรับประกันได้เลย
Uh-huh.
และจากนั้นก็บีบวิปครีมลงไป และยังไม่หมดนะ เราต้องตกแต่งด้วยช็อกโกแลตสุดโปรดของฟีบี้ ใส่คิทแคทลงไป และจากนั้นก็โรยด้วย sprinkle มันอร่อยเกินบรรยาย
Uh-huh.
และก็สวยงามมาก ฉันคิดว่านี่คือโกโก้ที่ดีที่สุดเลยที่ฉันเคยทำมา เสียบหลอดลงไปเท่านี้ก็ลองได้แล้ว โอ้โห เจ๋งอะ ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ก่อนอื่นก็ใช้วิปครีม มันอร่อยมากๆจนฉันอดใจที่จะกินไม่ได้ และจากนั้นก็บีบใส่แก้วโกโก้ และทีนี้ฉันต้องการน้ำเชื่อมช็อกโกแลต โอ้ ช็อกโกแลตไหลเยิ้มอะอะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ และตอนนี้ฉันต้องการอะไรนะ โอ้จริงด้วย M&M ก่อนอื่นก็ลอง และจากนั้นก็โรย แบบนี้แหละ แล้วก็ตบท้ายด้วย sprinkle หลากสี เท่านี้ก็ลองได้ เก่งมากจ้ะ เราพร้อมแล้ว โอ้เย่โกโก้ หนูอยากลองแก้วนี้สุดๆ มันมาพร้อมกับแก้วโปรดของคุณย่า เพราะหนูเป็นคนให้เอง โอ้ยนี่มันน่าขยแยงอะคุณย่าขอโทษค่ะหนูไม่ชอบเลย แล้วนี่คืออะไร ดูเจ๋งอะ แล้วรสชาติก็ไม่เลวนะ แต่หนูคาดหวังมากกว่านี้ มาลองครีมกับคิทแคทกัน เออใช่ มันอร่อยสุดๆ แต่หนูก็ชอบนะ แล้วแก้วนี้ทำมาจากอะไรนะ มาดูกัน ว้าว มันคือโอริโอที่หนูชอบ เจ๋งไปเลยอะ โอริโอกับ M&M เข้ากันได้ดีสุดๆ และรสชาติของโกโก้ล่ะ โอ้ วิเศษมากๆ และมีครีมด้วย ก็อร่อยเกินบรรยาย พี่สาวพี่ชนะแล้วเพราะพี่ทำโกโก้ที่ดีที่สุดในโลกเลย จริงเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันมีความสุขจัง เก่งมาก